สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องว่ากำลังมีคนมาสารภาพรักคุณค่ะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ เพื่อจะดูว่าคุณมีพลังงานเป็นอย่างไร และจะได้ทราบว่าใครกันหนาที่จะมาสารภาพรักคุณ พลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ใบแรก 5 เหรียญ ชัดเจนมากเลยค่ะ พลังงานของคนที่กำลัง ฉันกำลังหาคนรัก ฉันกำลังหาคู่รัก ฉันกำลังมองหาคนที่จะมาเป็นกำลังใจให้ฉัน เป็นคู่รักที่จะพากันเดินกันไปเนาะ พลังงานที่รอคอยคู่รักนะคะ พลังงานที่สอง อ้าว แล้วยังไงคะ พลังงานสองดาบ บางคนก็เหมือนว่าตัดสินใจไม่ได้ จะเลือกใครดี กำลังคิดอยู่ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จากพลังงานนี้ จากที่ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี และกับคนที่กำลังมองหาอยู่เนี่ย จะมีใครมาสารภาพคุณ รักกับคุณคะ แสดงว่ามีคนแอบมองคุณอยู่แล้วนะ ใบแรก โอ้โห Justice ค่ะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต ตรง พูดคำไหนคำนั้น เที่ยงธรรม ว้าว ดีจัง หนึ่งไม้เท้า คนที่มีพรสวรรค์ทางด้านการงานค่ะ เก่งกาจในเรื่องงาน คุยเก่ง หน้าตาดีด้วยนะ ทั้งสวยทั้งหล่อเลย เป็นคนเก่งในเรื่องงานค่ะ รอบรู้ทุกด้าน พร้อมเริ่มงานใหม่ทุกอย่าง เป็นคนที่มีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ เข้ากับคนง่าย น่ารัก ลองมองรอบๆคุณสิคะ เจอไหมคะ คนลักษณะแบบนี้ เขากำลังเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ แล้วพบกันนะ สวัสดีค่ะ